รายงานผลการตรวจติดตามผลการปฏิบัติงานส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชสีมา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางจริยาทับทิมทอง ผู้อำนวยการส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ พร้อมด้วย นายชนะเลิศเทียนศิริ หัวหน้าโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริ ป่าวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา นายฉัตรปรีชาชฎากุล หัวหน้าโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริ ป่าภูแลนคาด้านทิศใต้ จังหวัดชัยภูมิ และคณะ ร่วมให้การต้อนรับ นายรัชศักดิ์เผ่าวงศา ผู้อำนวยการส่วนประสานงานโครงการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในการตรวจติดตามผลการปฏิบัติงาน พื้นที่รับผิดชอบ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชสีมา ณ โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริ ป่าวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ในการนี้คณะผู้ตรวจติดตามได้ให้กำลังใจและคำแนะนำในการปฏิบัติงาน การบริหารจัดสรรงบประมาณของโครงการ ให้เกิดผลสัมฤทธิ์และบรรลุผลตามวัตถุประสงค์ และได้เดินทางต่อไปยังจังหวัดบุรีรัมย์ โดยในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสมส่วนรักสัตว์ หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ และนายสมคิดจันทรคาต หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าลำนางลอง ร่วมให้การต้อนรับในการลงพื้นที่ติดต่อประสานงาน และสนับสนุนการดำเนินงาน ของสถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดง ในโอกาสนี้ส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ จึงได้นำเสนอเพื่อพิจารณาจัดตั้งโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริในพื้นที่ดังกล่าว เพื่อลดความขัดแย้งต่อประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่ และเพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพให้มีความเหมาะสม โดยยึดหลักปฏิบัติตามแนวพระราชดำริที่เกี่ยวข้องต่อไป จากนั้นเดินทางมายังโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริ ป่าภูแลนคาด้านทิศใต้จังหวัดชัยภูมิ เพื่อตรวจติดตามผลการปฏิบัติงาน และให้คำแนะนำในการดำเนินงาน ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่มากยิ่งขึ้น และในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ได้เข้าตรวจติดตามผลการปฏิบัติงานของโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริ ป่านายังกักจังหวัดชัยภูมิ ในการนี้คณะผู้ตรวจติดตามยังคงให้ความสำคัญกับการแนะนำแนวทางในการปฏิบัติงาน และแนวทางในการแก้ไขปัญหาของโครงการ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชสีมา รายงาน